สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองปายนะครับ มื้อนี้มีโอกาสนะครับ มาหาหนูนะครับ เพิ่นใส่บ่วงแล้วพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสิไปยามหนูนะครับวันนี้ เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งนะครับ บรรยากาศเนาะ เอา นี่นะครับ ทีมงานเพิ่นไปหา นี่เพิ่นไปหาฟืนมาแล้วเนี่ย <laughs> นี่นะครับ เฮาสิเอาบรรยากาศไปบ้านๆนะครับเนาะ โอ้ นี่นะครับพี่น้องเอ้ย อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าแล้วครับมื้อนี้ กับทีมงานเซียนมาจากไสครับเนี่ย เอานะครับ เฮาสิเอาบรรยากาศแบบบ้านๆนะครับมื้อนี้ มื้อนี้เพิ่นไปใส่หนูไปหม่องใดแนวครับมื้อนี้ ฮะ เซียนอะไรเนี่ย
หลัง 10 หลังหนึ่ง หวังผลครับ หวังผล มื้อนี้หวังผล
มื้อนี้หวังผลมาชัวร์ครับเนาะ มื้อนี้ชัวร์เนาะ เพิ่นมาชัวร์กันเลยครับมื้อนี้
บ่วง 10 บ่วง กองเขาห้ากองนี่หวังผลแท้แล้วมื้อนี้
นี่เพิ่นว่าเพิ่นรับประกันนะครับมื้อนี้ บ่ต่ำกว่าห้าเนาะครับมื้อนี้เนาะ
ปลามาจากหนองคำมาเนี่ย
มีแต่ของแท้นะครับ เอาพี่น้องอีสานบ้านเฮาก็แล้วครับ ฝากกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์นะพี่น้องเด้อ บรรยากาศอยู่ไฮ่อยู่นานะครับ มีแต่เสียงจิ้งหรีดจิหล่อพี่น้องเอ้ย เอาเนาะพี่น้อง เดี๋ยวจักหน่อยเนาะครับ ตอนนี้เพิ่นกำลังพากันดังไฟเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสิพาไปยามบ่วงนะครับ ทางนี้เขาเอิ้นแห้วเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวเอาเนาะครับ มื้อนี้ทีมงานเนาะครับ นายพรานเนาะครับ บ่เห็นทางหน้าเลยเนาะ เดี๋ยวสิพาไปจัดเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้เสียวจักตัวก่อน มื้อนี้เพิ่นตั้งเป้าไว้หกตัวนะครับ ตัวนี้เป็นเซียนธงหน้าอกด้วยพี่น้องเด้อ เอา
ร้อยเลยครับผม
เอาพี่น้อง
สุดยอดเลย
ผมได้ยินแต่เสียงนะครับ มันสงสัยจะหนึ่งแต้มนะครับ โอ้ อันนี้มันหนู
อันนี้หนูแผงครับ
หนูยังนะครับเนี่ย
หนูแผงครับ
โอ้ หนูแผงนะครับ หนูแผง หนึ่งแต้มนะครับ หนึ่งแต้มนะพี่น้องนะ เอา แต้มแรกมาแล้วนะครับ มา มื้อนี้มาตะเวน
ครับ วันนี้ เข้าแรงนะครับ เข้าแรง
สีเขียวพี่นั่งกินครับเนี่ย
อ๋อ มื้อนี้สิจัดการขั่วหนูแล้วครับผม
ขั่วหนูนะครับเนาะ เอา แต้มแรกมาแล้วพี่น้องเนาะ
ครับ
เอาแล้วครับ เดี๋ยวก็สิไปหม่องเฮาอ้อยไว้นะครับเนาะ เอาเลยฮะ เจ้าจำได้ว่าเจ้าไม้หม่องไหน
เป็นตะวันเนี่ย ขอให้ยังอะไรของมันแป๊บไป เรียนหนูได้เลย เรียนไปเรียนมาอยู่ดีว่าขอเลย หนูแผงก็มีตัว หนูแผงหน่อย โอ้ นั่นน่ะ
เอาเลยครับ เอาเลย เอาเลย นั่นแหละ นั่นแหละ ได้วะ
โอ้ย กัดมือ
อยู่วะ โอ้ โอ้ย เป็นไงครับ ไม่ โอ้ย มันตาย
โอ้ย กัดมือคนไป
จะเมา โอ้ย ใส่ตัวใหญ่ครับ นี่พี่น้องเอ้ย โอ้ นี่เนาะพี่น้องเนาะ
ครับ ยังติ๊กเลยสิ
มาทาน แม่นครับ คันถึงหนังติ๊กมันอยู่ยากนะครับเนาะ สองแต้ม ได้สองตัวพี่น้อง เดี๋ยวเอาอีกตัวนะครับ เพราะว่าเฮาใส่บ่วงแล้ว เดี๋ยวสิให้เพิ่นไปยามบ่วงนะ เพราะว่าตอนนี้แยก กำลังแยกกันนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสิเอาอีกตัวหนึ่ง เพิ่นเดี๋ยว เอาละครับ เอาอีกหม่องนึง จำหม่องไหนบ่เนาะ
แดดแดดเที่ยวนี่แหละแดดกลับไปกลับมาอยู่อะไรอยากอีเหรอ
หาทางเดียวนะครับ เอาอยู่วะ
โอ้ยเสีย
อยู่วะอยู่วะอยู่วะ
เสียอยู่
อยู่วะครับอยู่วะ
อยู่
เอาละพี่น้อง้
โอ
สองเตรียมครับตัวนี้เป็นสามนะครับ กับตัวใหญ่พอดีเลยพี่น้องเอ้ย
ยสมที่แฮะแต่ว่า
เอาละ เอา
แต่ขยงคำเต็ม
ครับ โอ้ แน่นอนแน่นอน
โอ้ได้สามตัวครับพี่น้องสามตัวสามตัวสามเสียบ
เอานะพี่น้องนะวันนี้
ครับถือบ่วงตัวนึงครับนี่ครับนี่ครับนี่ถือบ่วงตัวนึงนี่มือครับผลงานนี่หนูกัดนี่ครับนี่
โอ้นี่ครับนี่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  นี่นะครับนี่เนาะ
สดๆเลย
พันมาจากไหนครับเนี่ยมาจากหนองคำ
มาจากทางกาฬสินธุ์หมดเลยครับทางหนอง่คำหมดแล้ว
นี ที่เด็ดครับพี่น้องเอาไปเบิ่ง
ครับ
เดี๋ยวสิไปขัวพี่น้อง เอานะครับวันนี้ผลงานเฮาได้อีกตัวนะครับเอาให้พี่น้องนะครับเนี่ย
โอ้ได้สี่ตัวครับตัวหนึ่งพ่อครัวกำลัง
ที่ตัวพ่อครัว
ทำวิธีครับกำลังลกคนอยู่ครับ
นี่ทีมงานกำลังลกขนนะครับ พี่น้องเอ้ยหนู
ครับหนูแท้ๆครับหนูสดๆเป็นๆนะครับ
โอ้ยงามๆครับ
มือกับบาดมาเท่าครับเดือดใส่ไหนเท่าท่านหนอครับเดือดก็พ่อเดือดอยู่เลยเต็ม้มืออยู่เลย
โอ ครับปีนี้หนูหลายเนาะปีนี้เนาะ
กัดกัดเลย ครับหนูไรครับ
ครับเอาเดี๋ยวนี่พี่ครับ
ครับครับอ๋อเอาบอกมาขั้วได้
เดี๋ยว
ตัวแรกนะครับเด้อ
เอานี่เนาะครับนี่เพิ่นลกขนเนาะทีมงานลกขนเนาะครับ
ตัวที่สองตัวสามตามกันมาเลยครับ
นี่เพราะว่า นายพรานอีกคนนึงท่านได้ขึ้นมาครับนี่วิธีลกขนเพิ่น
จุกมา
เอาบ้านๆเนาะพี่น้องเนาะ
มา มาได้ที่ทางวันต่อ
มือผ่านไปขาเดือดอยู่เดือด
นี่นะครับ อันนี้พานมาจากทางหลองคำเนาะครับเนาะนี่
ว่า
ว่าขาเดือดอยู่
พันหมานยังครับบ่นี่เห็นบ่ถุยออกไปได้ครับนี่
นี่โอ้
โอ้ งามไม่ได้เนาะ
ลกง่ายเนาะครับเนาะ
ครับครับถือว่าดีอยู่ครับ หนูน้อยนะครับนี่หนูมันกำลังพอดีกิน
มื้อนี้ สีเฮ็ดเมนูหยังครับเนี่ย
โอ้ได้ทุกรูปแบบครับทั้งออมทั้ง
อมเพชรอม
แค่มัน
ฟัง
ต่อดี โอ้ เออเออเอย ฟังแค่นะครับเอ้ยพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ลูกหลานมาอยู่ในอยู่นะนะครับ ลูกคนหนูอยู่ บ่ได้คิดว่าเขาลูกกับเมียเนี่ยตอนนี้ คิดแต่ผู้อยู่ใกล้เนี่ย ไอ้บักข้าเนี่ยมันแทงบุ้งไว้มันอยู่นี่
เออ
ให้จังอยู่ตอนนี้ บอกให้ไปดังไฟก็บอกไปดังสิมาจอบแต่เขาอยู่บ่ ก็บอกมาที
เนี่ยมาโทษว่า300คือว่า3 3เที่ยนี้หลวงพี่
ก็บ่เบิ่งเที่ยวตอนนี้ อยู่ทงอยู่ไงอยู่นะมันมีอยู่ว่าแบตเตอรี่อะ ไปชาร์จใส่มันได้อยู่บ่
ไปฝากก็จะเสียนะคะ
มากับมาว่าฮอดบ่คิดฮอดหัวอกของเขาเนาะ
เขาจะมาฝากลูกครับเนี่ยจากเนาะไอ้
เบิ่งที่เราเบิ่งที่ไหนหนูนี่ กูลองขวัญอยู่นี่
พ่อลูกเรา
มันก็อกศูนย์นั่นนี่ ลกก็ลกผู้เดียวผู้ใดไม่ได้สนใจ มีตะวันกับหลวงตา ว่าไงครับ
เอา ตัวนี้ เขาลดหนูป่ะครับเนี่ย
ร่นหนูแล้วครับเด้อนี่เป็นขั้นตอนร่นครับมื้อนี่สิแซ่บบักหลายครับผมครับ
ขั้นตอนการลดนะครับ สีเฮ็ดเมนูหยังครับเนี่ยมาเนี่ย
ได้ก็ได้ มื้อนี่สิขัวหนูสไตล์เมืองยโสครับ
สีคุ สูตรยโสธรนะครับเนาะ
สูตรยโสครับ
มื่อนี้มาเลยลูกเขา
บ่ได้ใส่ผักขมเด้อครับเด้อ
บ่ได้ใส่ผักขม
แต่ว่ามีหมาในครับนี่
เอา มีหอดนกพี่น้องเลย
เมียนครับ
ในนกมาอีกตัวหนึงนะครับ
มีแต่หน้าตัวหนึ่ง
ได้นกเกนาครับผม มานำตัวหนึ่งครับผม
เบิ่งพี่น้องเด้อเบิ่งจักเตรียมเลย1 2 3 4 5 6เตรียมกับนกเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยว เอานะครับตอนนี้เฮาล้นแล้วเฮามาล้างเอานะครับล้างทำความสะอาดอีกรอบหนึง
ใช่ใช่ใช่แมนแมนแมน
ครับตัวนี้ล้างอันนี้เฮาขัวสีใส่ผักอีกแน่ครับเนี่ย
ความสะอาดสมอง
ขวบ ใส่ ใบผักอีตูไทย
เอาโอ้
ผักอีตูไทยค่ะคือว่าใบกะเพรา
โอ้
นั่นแหละครับผม
สูตรยโสเขาเนาะครับเนาะก็มีตัวนี้ตะไคร้เนาะครับเนาะ
เยอะตัว ตะไคร้ต้นหอมพ้ริกแห้ง
ตะไคร้ต นหอมพริกแห้งแล้วก็กระเทียม เอาสูตรมานะครับเดี๋ยวเชฟเดี๋ยวสิตำเครื่องเด้อพี่น้องเด้อเอานะครับตอนนี้เพิ่นอันนี้คั่วครับเอิ้นคั่ว
แมน ครับครับครับ
<laughs> คั่วหนูเนาะพี่น้องเนาะโอ้มันครับ
ขัวหนูครับ ไอ้กับแปลกใจ เริ่มเทศกาลซับนี่ก็คือซับ ตอนพอดีคำนะครับผม
โอ้มันเนาะ
มันหนูนี่มันสิเป็นหนูอ่อน
ครับ
กินเวลากินมันสิแซ่บ อีสานแบบพื้นบ้านพื้นบ้านแต่ว่าหากินยาก
ครับ
ผู้ขี้ไล่แน่ว่าได้กินนี่ครับผม
<laughs> เบิ่งโอ้มันกันเลยครับพี่น้องเอ้ย งามครับ เอาเดี๋ยวสิเบิ่งตอนขวดพี่น้องนะเอานะครับตอนนี้ มีบักพริกแห้งเนาะครับตะไคร้ แล้วก็กระเทียมนะพี่น้องเนาะ ตำเอาสูตรมานะพี่น้องนะ
แล้วที่เขาเราให้ว่านี่เขาเรา
เอานะครับตอนนี้เครื่องเขาตำแล้วเขาก็ดี เอาลงใส่หม้อเลยเนาะ
เจ้าใจว่าเจ้าทั้งนี้
นี่นะครับ ตอนนี้สูตรยโสนะครับเนาะ
ทั้งนี้
ครับผมสุดยโสครับครับผม
สูตรยโส อีสานบ้านเฮานะครับเอาบรรยากาศบ้านๆแล้วนะครับเนาะ
อีสานบ้านเฮาครับผม เยี่ยมบ้านกลับมาเยี่ยมบ้านปีใหม่ครับผม
นี่เชฟนะครับเชฟ บ้านทงเขานะครับ
โอเคครับผม
นี่ที่เด็ดเท่าเนี่ย
ต่อไปก็ ที่เด็ดแล้วครับเด้อละครับผม
โอ้เตรียมจานอะไรเลยพี่น้องเลยโคตร
สุดยอดนี่แหละครับผม
สีสันนะ อันนี้เขาสิขัวจน
ขัวจนมันสุกจน
นะ
น้ำแห้งหมดแล้วมันจึงสิรสชาติมันจึงสิกลมกล่อมนั่นตัว
ครับ เอาเดี๋ยวจะคอยมาเบิ่งปรุงให้พี่น้องนะครับเนาะ
ผู้ใด
เอานะครับตัวนี้ใส่น้ำปลาด้วยพี่น้องได้อบัดนี้เนาะ
โอเคครับผมเข้มตายบ่เอาเรื่องครับ
น้ำปลา
นั่นนี่เอาอันนี้เอาไว้สุดท้ายหมูครับเอาไว้สุดท้ายหมูครับ
อันนี้ใส่ปุ๋ย ว่าปุ๋ยนะพี่น้องปุ๋ย
หัวปุ๋ยแต่ว่าเอาอันนี้เอาของอัน มาแล้วก็เลยต้องได้ใส่เนาะครับเนาะ ถ้าบ่ใส่มันก็สิบ่แล้วเด้อ่ะโอเคครับผม
ครับ เอาพี่น้องมาสีสันนะพี่น้องนะ
กระดง โอเคครับผม แบบบ้านๆครับแบบพื้นบ้านบ่มีพริกแกงนะครับเนี่ยสูตรนี้ครับผม
ทีเด็ดทีเด็ด
ถ้าใส่พริกแกงก็เป็นน้ำข้าวปุ้นหนูทอดแล้ว
เอาตัวนี้ใส่ปลาแดกกันนะครับเนาะ
โอเคครับผม
นี่โอ้พี่น้อง
ปลาแดกก็บ่ธรรมดาเด้อครับผมใส่ปลาแดกเทศอย่างดี เพราะว่าปลาแดกลาวนี่เพิ่นบ่มี
ครับเดี๋ยวผักเขามีหยังแหน่ครับเนี่ย
ครับมีสองชนิดครับ ก็คือผักอีตู่ไทยบ้านเฮานั่นแหละครับ
อีตู่ไทย
สูตรยโสครับ สูตรยโส สูตรยโสครับ นี่ก็คือสูตรยโสนะ มื้อนี้คนจำนวนหลายก็เลยเฮ็ดหม้อใหญ่แหน่ บ่แม่นเฮ็ดเอาบุญคุ้มเด้อครับเด้อ
<laughs>
อย่าเข้าใจผิด
ครับ นี่พี่น้องเอ้ย
ใส่ให้มันหมดครับผม ขาดบ่ได้ก็คือผักนี่แหละครับผม เอาโอเคครับ นี่ครับผมผัก คนให้ผักมันยุบแหน่จักหน่อยครับผม
โอ้ เป็นตาแซ่บครับ
พร้อมเสิร์ฟเด้อครับเด้อ
ตักตักตักให้เพิ่นเบิ่งจักหน่อยนะครับ
พร้อมเสิร์ฟ อันนี้ก็มีแต่ อันนี้ตอนผักกับตอนหนูครับ สุดยอดบ่ครับผม
มาตรฐานครับ มาตรฐาน
มาตรฐาน
เชฟระดับภัตตาคารนะครับเนาะมื้อนี้
ครับผม จากหนองน้ำม่องครับผม
จากหนองน้ำม่องนะครับ
ดินแดนอำเภอเมืองยโสนะครับเด้อ
ครับ
นะครับ อันแกงหนูหม้อละพันให้เจ้าสัวทางโพธิ์ชัยครับผม ถ้าบ่จ่ายกูมื้อนี้มึงตายแท้
เนาะ แซ่บ
เอาเนี่ย เอานะครับด้วย เอา
ทิ้งแน่
นะครับ สดๆ ครับนะครับเนี่ย เอานะครับ
พระเจ้าท่านสมบัติ
เอาบรรยากาศมาฝากพี่ต่อน้องนะครับเนาะ
แจ๋วแจ๋วแจ๋ว นี่
นี่นี่นี่ครับนี่
นี่ตอนเนื้อแน่ ตอนผักแน่
พอยามกินแล้วก็สิล่ำ ลองล่ำล่าเนี่ย
ล่ำล่าแน่ ล่ำล่าแน่ ไลฟ์สดล่ำล่าแน่
เป็นไงครับ
สุดยอดเลย
คือไฟที่สวน
สุดยอดเลย
จะว่าที่
ไอ้ ไม่ มันสิธรรมดา เอาใจคนตัวแกง
นี่พี่น้องเลย มันคักหนูไหม นะครับ นี่พี่น้องนะ แซ่บคักบรรยากาศ
กินข้าว กินข้าว เมาแล้วบ่กิน
เอาเนาะครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็การทำใดว่าจะได้บ่สุภาพ จ่าชาติทุ่งลาขอโทษขออภัยพี่น้องนะครับเด้อ ครับ สำหรับวันนี้เดี๋ยวสิกินข้าวนำเพิ่นเนาะครับเนาะ สำหรับวันนี้มักอะไรถืกใจก็แชร์นะพี่น้องเด้อ เอาบรรยากาศบ้านๆมาฝากพี่ต่อน้องเด้อพี่น้อง สำหรับวันนี้สิจากลาพี่น้องที่ส่ำนี้เนาะครับเนาะ สวัสดีครับ